สวัสดีครับ ผมนักศึกษาแผนกไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี จะมานำเสนอโครงการตู้ฟักไข่ โดยมีผู้จัดทำดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายปริญญามูลเชื้อ สอง นายโชคชัยเทพวงศ์ สาม กับผมนายปริญญาเคนลัง ลำดับต่อไปนายโชคชัยเทพวงศ์จะมานำเสนอวิธีการทำงานของตู้ฟักไข่ครับ
ขั้นขั้นตอนแรกนะครับคือการเลือกไข่นะครับ จะไปเลือกไข่ที่อยู่บ้านหรือว่าอยู่ฟาร์มนะครับ ที่ว่าไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อหรือว่าโดนน้ำมานะครับ ว่าถ้าเกิดผ่านการฆ่าเชื้อหรือโดนน้ำมันจะทำให้ ไข่ไม่สามารถฟักไข่ได้ครับ หลักการทำงานของตู้นะครับหนึ่งครับใช้ไฟในบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เปิดสวิตช์ครับ นี่คือตัวบอกอุณหภูมิข้างในตู้นะครับ อันนี้ ตัวเลขบอกเปอร์เซ็นต์ความชื้นข้างในตู้นะครับ นี้ตัว นับวันเวลานะครับ การของการฟักไข่นะครับ อันนี้คือการจับเวลาทุกสองชั่วโมงนะครับ จะมีการพลิกข้างในตู้นะครับ มาดูโครงสร้างข้างในตู้นะครับ นี่ อันนี้คือ ตัววัดอุณหภูมิข้างในตู้นะครับ ส่วนสายนี่คือ ตัวสร้างความชื้นข้างในตู้นะครับ นี่คือถาดฟักไข่นะครับ โดยมีมอเตอร์ หมุนนะครับ ทุกสองชั่วโมงนะครับแบบอัตโนมัตินะครับ การรักษาความร้อนข้างในตู้นะครับ จะมี ฟอยล์นะครับเป็นตัว ข้างในตู้นะครับ พอการฟักไข่นะครับ มันจะฟักไข่ สิบแปด วันถึง ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ พอฟักเป็นตัวเสร็จแล้ว ลูกเจี๊ยบจะตกลงมาข้างในตะกร้านะครับ โครงสร้างจะเป็นเหล็กนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับคือตัวสร้างความชื้นข้างในตู้นะครับ โดยจะพ่น เป็นไอ ลองไอขึ้นมานะครับ นี่เป็นหลอดไฟ สองดวงนะครับ ไฟร้อยวัตต์นะครับ นี่ครับ ไปดูข้างหน้านะครับ นี่คือตู้สำเร็จนะครับ
ต่อไปมาฟัง คุณสมบัติของตู้ฟักไข่นะครับ ตู้ฟักไข่สามารถฟักไข่ไก่ไก่ชนก็ได้ ไข่บ้านก็ได้ ไข่เป็ดก็ได้ครับ สามารถนำไปใช้ ประกอบอาชีพ อุตสาหกรรมก็ได้ตามหมู่บ้านหรือบ้านตัวเองที่ ไม่มี ตู้ฟักไข่ ครับ ต่อไป
พวก พวกกับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ